เมลี่ <laughs> ซอมบี้ ซอมบี้ วันนี้ จะทำอะไรคะลูก วันนี้ทำอะไรคะ
ทำสวนค่ะ
ทำสวนค่ะ
ทำสวน
สวน โอเค
I'm a zombie. Yeah. Yeah. One.
เออ บอกพ่อเธอพูดชัดๆทำสวน
Dad! Daddy! Daddy!
Is this all lavender?
อย่า
Oh, what's it gone like that?
บอกพ่อทำพูดดีๆ
Say ทำสวน
Tam Swan.
Again please.
Tam Swan.
<laughs> คือว่าหวานเด้อ
สวน
เดี๋ยวตัดเล็มต้นไม้สักหน่อยพี่น้องคะ ไม่คือ เราจะถ่ายสวนช่วงนี้ให้ดู เนาะพี่น้อง ใส่เอาดอกไม้จากบ้านสวนคุณลุงมาสวยมากๆ ไม่ใช่ดอก มันจะเป็นลักษณะคล้ายกับ กระเทียมพี่น้อง หัวมันน่ะแม่จ้ะนี่ หัวมันจะเป็นกระเทียม เหมือนกระเทียมเลยเนาะ ซึ่งไอ เพื่อนก็บอกว่าเขาเรียกเป็นเกี่ยวกับ garlic นี่แหละพี่น้องค่ะนี่เห็นไหมใครเอามาขอเพื่อนมาปลูก มันก็จะขยายพันธุ์ด้วยหัวนะจ๊ะเนาะ แล้วก็อันนี้มันจะเกิดใต้แบบว่าใต้ร่มดี เวลาร่มไม้มันจะเกิดดีนะแต่ก็เลยเอามา อันนี้ซื้อเอาเลยจ้ะ อันนี้ซื้อเอาสักหน่อยมันก็จะโตเนาะตัวนี้ มันแบบว่าเขาบอกว่าถ้ามัน ไม่ติด-10มันก็คือไม่ตายหน้าหนาวเนาะก็เลยเอาไว้อย่างนี้ หมายถึงว่าปลูกได้ ค่ะ นี่ อันนี้ก็คล้ายๆกระเทียมเหมือนกันหัวมัน เรียกอะไรไม่รู้เนาะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้จะเป็นดอกอันนี้ขึ้น
I'm a tree.
นี่ มันจะเป็นเหมือน ดอกไม้ป่าพี่น้อง แต่เขาจะขายตามสวนนะ การ์เด้นก็ขายแพงนะ ต้นละป
Mommy.
ระมาณ5 ปอนด์ประมาณ200 บาทเลยล่ะ200 กว่าบาทนี่ต้นแบบนี้ อันนี้ทรายเอาพันธุ์มาจากบ้านเพื่อนคุณย่ามาปลูกจ้า
I'm a tree.
<laughs> ดอกอันนี้เหมือนกันเหมือนกับดอกกระดิ่งทรายก็มาจากพันธุ์บ้านเพื่อนคุณย่ามาปลูกพี่น้อง มันจะเป็นเมล็ดเนาะทรายเอามาพันธุ์มาปลูกเพิ่งขึ้นปีนี้เห็นไหมนะ ช่วงนี้กำลังงาม แล้วก็อันนี้
It's naked.
ดอกอันนี้ นั้นดอกบานชื่นบ้านเรา เอามาจากสวนคุณลุงพี่น้องจ๋านี่ เอามาขยายพันธุ์ใครชอบ เพราะมันทนร้อนทนหนาวมากๆนะพี่น้องจ๋า อันนี้เห็นไหมปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนี่เห็นไหมได้ผลอยู่ เดี๋ยวปีหน้าก็สวยพี่น้อง หัวหน้าสั่งก่อนเอา top off ไหมเขิน
Mr.
เอาไปกองไว้นู่นเด้อลูก
Bird.
เพราะขยะอันนั้นมันเต็มแล้ว ขยะจากสวนต้องรอเขามาเก็บก่อนถึงจะตัดลงในถังได้ ต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆพี่น้อง ตัดชิ้นเล็กๆ เอาเก็บแล้วลูกเร็ว
That one. Need a bit of water.
What are you doing, Michael?
No cow cap.
นึ่งข้าว
Yeah.
นึ่งข้าว
No cow cap.
ไมเคิลแล้วนึ่งข้าวเป็นได้พี่น้องนึ่งข้าวให้ใส่
Dee, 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 dee. Dee, dee.
มีคนถามเนาะค่ะว่าปิดฝาเนี่ยคืออะไร lid นะคะ lid put lid on ก็คือปิดฝานะคะ ปิดฝา
สวัสดีค่ะ
เอาน้องไม่ได้ทำอันนี้เป็นพี่น้องจะเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้เป็นแกะเนาะจ้ะเนื้อแกะ เนื้อแกะจากฟาร์มเราที่ได้มาเยอะๆนะพี่น้องมันจะมีเนื้อบดมีเนื้อขา มีเนื้อสเต็กหลายอย่างพ่อไม้เขาจะกินเนื้อบดวันนี้ทำเป็นเบอร์เกอร์นะคะ ใส่เกลือไปแล้ว
Ooh.
เกลือกับอันนั้นเฉยๆจ้ะ เอาทำเป็นแผ่นไหมนี่ เกลือกับพริกไทยนะคะทำเป็นแผ่น ไม่ได้ใส่อะไรมากนะพี่น้อง ไม่ต้องนั่น ก็บีบให้มันเป็นแผ่น เกลือกับพริกไทยแค่นั้นได้พี่น้องนะ หมายถึงบานไส้ไม่ได้อะไรมากมายเลยนี่
Like this.
จ้ะ
I wash my hands.
จ้ะอันนี้เล็กพี่น้องคะนี่คือใส่เรียกเองนะว่ามะละกอปลอมเนาะมะละกอปลอม แต่มันไม่ใช่มะละกอนะ พูดเล่นเฉยๆเนาะอันนี้คือ swede swede ดีก็คือ ทางอังกฤษเนาะค่ะ ทางอื่นไม่พูดถึงเพราะว่าไซไม่รู้จักไซเคยอยู่แต่ประเทศอังกฤษเนาะจ้ะ <laughs> นี่ก็คือทางอังกฤษเขาจะใช้เป็นผักเนาะพี่น้องคะถ้าคุณย่าเขากิน <laughs> ถ้าคุณย่ากินก็คือเขาจะปาดเปลือกออกนะพี่น้องแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็บดประมาณนี้เนาะเป็นผักกินนะจ๊ะเขาจะไม่ได้กินสดเนาะแต่ว่าเราเอามาทำเป็นปาดเปลือกออกแล้วก็เอามาทำเป็นส้มตำใส่จะตำนี่แหละ นี่ฝานเปลือกออก หัวสวีทนะพี่น้องเขาเรียก
Me, skinny and bony. Went in the stable
My work never stops.
to die on the table.
นั่นก็เอาเข่าใส่ให้ใส่พี่น้องนี่แหละก็ขูดแบบนี้
Millie can have that one.
Now, can I lick the phone after you've done?
Hold that.
Daddy, look!
Yeah.
Hey, I'm fucking on your head, you bird.
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเขาสิติดหัว
Yeah, cow muck.
อย่างก็ไม่ขึ้นเลย
Daddy!
Right, get these up, Barbie.
แซ่บค่ะ
เล่มข้าวเหนียวบ่ลูก เอามาไว้ก่อนเร็ว เอานี่ไปให้พ่อย่าง เอาไว้ก่อน เอาเนื้อไปให้พ่อย่างให้กิน เนื้อหนูเนื้อของเมลีดูออกเนาะ เนื้อหมู โอ้ยเนื้อวัวของเมลีไม่ใช่เนื้อหมู
That's your mum, am I cooking? I'm not cooking them all.
เมลีกับทรายนี่แหละเขาบ่กินอันนี้
That it? Are they all going on?
เฮ็ดเวียกแล้วก็มาเฮ็ดอาหารกินกันจ้ะ อากาศดี ไม่แดดมากพี่น้องค่ะ โอเคอยู่
It's a long.
สงสัยจะย่างปลาหมึกด้วยพี่น้อง ปลาหมึกนี่ให้น้องเมลี่เปิดให้ นี่ส้มตำของพ่อไม้
Ow, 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 ow.
อันนี้ ส้มตำทราย
Give.
พ่อไม้เขาจะกินทั้งข้าวเหนียวทั้งอันนี้ค่ะ ให้โอกาสย่างปลาหมึกพี่น้อง น้องเมลี่เอาถ้วย มาเอาจานมาเลย
How many?
thank you เจ้าลูก
Thank you.
ไปนั่งกินทีนี้ นั่นข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียว
Right, bring your mums.
น้ำยา
ไปเอามาลูก เอาถ้วยมาด้วย
I'm gonna get mine.
มันต้องพลิกบ่อยๆได้คุณนายไหม นี่พี่น้องปิ้งปลาหมึกได้โอกาสปิ้งปลาหมึก โอ้ใหม่แล้วไมเคิล
Right.
นั่นแหละไมเคิลเขาใส่อย่างนั้นพี่น้อง
Lamb burgers. Never had one before.
แลม
Yes, that.
จริง nice ไหมเคิล
Yeah, it tastes I mean, it's beef to me.
Same beef. จริง taste too strong for me. ในนี้อร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
มาแบบนี้พี่น้องคะปลาหมึกนี่ squid ตัวนี้ ปลาหมึก squid
Squid. Is that baby squid?
ปลาหมึก ส้มตำไหมคะ
Oh, I'm a lucky husband. Sometimes my favourite.
Lucky lucky husband ค่ะนะ
Made out of turnip.
Yeah,
Or sweet.
sweet นะเธอนี่ sweet หนูลองแซ่บไหม
Shaka! You got small pork, Mummy.
อืม แม่จะกินอันนี้ ถ้าได้ดีจะกินพอก ก่อน
Not warm, is it? But it's
Smaller than me.
อืม
not cold either. It's a cold breeze.
อืม ไฟขาดไม่ได้ ก็คือข้าวเหนียวพี่น้อง กับส้มตำ น้ำดีกินสเต็ก สเต็กเนื้อ ข้าวเหนียว ปลาหมึกแซ่บไหมเลย หนูจะกินลองกินไหม เอาไหมคะ
Make
ไม่นี่ เอาทิชชู่ในบ้านมาหน่อยค่ะ เอามาทั้งกล่องเลยนะ
Mm. Mm. That crap. Oh, nice.
เพื่อนบ้าน เขาว่าเดี๋ยวเอิ้นกันว่ากินเขาคือบ้านเฮาเลยพี่น้อง อ
What are them?
ยู่ใครอยู่มัน เอิ้น
Beans.
Bean เนี่ย Thank you darling Michael thank you for นึ่งข้าวให้สาย thank you
No problem, bud. No problem.
<laughs> แซ่บ
Yeah.
อยู่นึ่งข้าวแซ่บ
It's quite easy, isn't it?
<laughs> Easy ใช่ไหม มาเด้อพี่น้องเด้อ
Not long bites of it.
ลืมเอิ้นกินข้าวจ้ะลืมเรียกกินข้าวมา
No, not.
ไม่แดดเนี่ย เวลาลมมานี่หนาว วันนี้ไม่แดดเลย
This is filling, is this?
โอ้ไมเคิลกินหมดแล้วส้มตำ
I put some somtam juice on it. If I put some,
โอ้
it's a new sort of way of eating.
ไม่กันแล้วน้ำส้มตำใส่เบอร์เกอร์
The bread just soaks it up.
นี่
Dad, you invented the Sundam sandwich.
<laughs> ส้มตำแซนด์วิช
I'm going to have this with no tomato sauce so I get the full flavour.
ไมเคิลเขาบอกชอบด้วยค่ะปลาหมึก เสร็จใช้คนเดียวเลย ดีแล้วที่ไม่ชอบ
Second barbecue of the year.
อืม
I think we all had last year was two, wasn't it? Three? Oh yeah.
I don't know. กินหมูบ้างลูกตอนนี้เป็นเนื้อหมูนะ
No, can I get a drink?
จ้ะ
Oh. You finished?
ใกล้หมดค่ะ สเต็กเนื้อบักหลายน้องไม่ได้มากินสเต็กเนื้อ No, she go get something.
Oh, she's had a load of sticky rice as well.
อืม
What?
นางชอบกิน สเต็ก
It tastes like a sponge pudding. What's in that?
Fish sauce.
We'll have to cut grass when we get to my mum's house, won't we?
อืม
I want it to be a sunny day today.
พ่อซดน้ำไหมเนี่ยซดน้ำส้มตำ
Mmm.
แล้ว
Is that crap? That was delicious. I'll just finish it off with a bit of sticky rice.
I think you're going to be last for Mummy this time.
แล้วไม่อร่อยไง
Oh, I'll have to get myself a little drink, I think, to wash that down. B for P-O-O. Poo. That window bar up there.
ของหวานไหมโยเกิร์ตได้ไหมคุณอืมมันหนาวเนาะไม่ดีเนาะ
It's very strong vanilla.
น้องไม่ดีเก่งมากเลย กินเยอะ
I almost ate a whole medium steak.
แล้วเวลาของครอบครัวก็ประมาณนี้พี่น้องทำงาน หมายถึงว่ากิจกรรมทั่วไป แล้วก็กินทำอาหารกินกันเท่านั้นแหละพี่น้องจ๋าครอบครัวก็ประมาณนี้เนาะ โอ้พ่อไม้กินสามอันเลยบอกเบรดอันนี้เลย พี่น้องคะพรุ่งนี้คุณย่าถึงจะมากินข้าวด้วยเนาะ แต่ก็จะนั่งเล็มกินไปนี่แหละทุกคนอิ่มหมดแล้วจ้ะ
I try to eat one whole of
เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องคะขอบคุณมากๆวันนี้แชร์ประสบการณ์
steak,
ทางอังกฤษ
which is all of the steak.
ว่า ครอบครัวเป็นยังไงเนาะเขา
You can eat all that.
ก็อยู่
You can do it.
บ้านใครบ้านมันหลัง บ้านใครหลังบ้าน
If I swallow this.
มัน บ้านนั้นก็บาร์บีคิวเราได้กลิ่นหอมเลยสินะพี่น้องแต่เขาจะไม่ได้เรียกกันข้ามบ้าน
Well done.
กินข้าวเด้ออะไรอย่างนี้ไม่มีเนาะ
Look at my plate. Look at my plate.
อู้เก่งมาก กินข้าวเหนียวก็ตั้งเยอะน้องเมลี
For you.
เดี๋ยวแม่ก็จะนั่งกินเล่น โอ เคค่ะพี่น้อง
Time you get up this morning, Malay?
เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอเค
I woke up at 6.
บ๊ายบายไอ้นี่ say บ๊ายบายกันลูก
Bye.
Bye, folks.